นะครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์แล้วนะครับผมนะเมื่อวานวันพฤหัสวันศุกร์เนาะวันนี้ก็มีหวยลาว เมื่อคืนรอบดึกก็ไม่ลงนะครับ เพราะว่ารอบเย็นๆเนี่ยเลี่ยงหนักเลยนะสามนอยก็หายเรียบนะครับ มาตัวนอยเดียวนะครับ มาบนวิ่งนอยเดียวนะครับผมนะ แต่เมื่อคืนนี้ก็เข้าดีนะครับผมนะ ไม่ได้ลงไอ้สามลาวนะครับ แต่ลงสามรัฐนะครับสามรัฐลงสี่นะครับ เมื่อคืนนะนี่ลงสี่นี่นะครับ ได้เด้งมากนะครับ ได้เด้งเยอรมัน3เด้ง4 3นะครับผมนะ4บนล่างแล้วก็ได้เด้งรัสเซีย4 3นะครับผมนะแล้วก็เข้า4อีกอังกฤษนะครับมาดูวันนี้ของเราดีกว่านะครับ ไทยเช้านะครับไม่ทันนะถ้าใครไม่ทันก็ไม่เป็นไรจีนวีก็ไม่ทันนะครับจะทันลาวทีวีนะครับผมนะ ทันเฉพาะลาวทีวีนะครับลาวทีวีกับจีนเช้านะครับ จีนเช้า2 2 3 2 4 2 5นะครับ4 2 5นะครับผมนะลาวทีวี0 0 9 0 8 0 7นะครับผมมา908 โอเค โชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนรวยๆครับผม